ดีบอกได้เลยว่าราคาเลิศมากๆเลยนะลูกค้าใครที่สนใจลูกค้าจ๋าแม่จ๋ารีบกดได้เลยนะลูกค้านะตะกร้านี้นะลูกค้าค่ะจะเป็นทองแท้ค่ะคุณแม่ค่ะเป็นทองเก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักศูนย์จุดสามกรัมนะแม่แม่ท่านไหนอยากได้ตะกร้าไหนที่รักจ๋ารีบมากดแล้วเก็บไปได้เลยนะ
อ่ะ มาดูตะกร้านี้กันก่อนเลยแล้วกันลูกค้าจ๋าจะเป็นกำไรโอมพระพิฆเนศ หน้ากว้างขนาดสี่มิลนะคะลูกค้าจ๋าตะกร้านี้นะ
รีบมากดมาเก็บไปได้เลยนะลูกค้านะแม่จ๋าที่รักจ๋าใครที่สนใจตะกร้าไหนแม่จ๋ามากดมาเก็บด่วนๆได้เลยอยากได้ตะกร้าหนึ่งใช่ไหมถ้าเป็นตะกร้าหนึ่งแม่จะเป็นสร้อยด่วนๆที่น้องใส่
หน้ากว้างขนาดสี่มิลลูกค้าเป็นงาน free size นะคะแขนเล็กใส่ได้แขนอวบใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็แขนใหญ่ใส่ได้ค่ะพี่ๆตะกร้านี้นะ
สร้อยจะเป็นสร้อยนะลูกค้าจ๋างานรัดหรืองานทองเหลืองจ้ะแม่จ๋า
นะคะแต่ว่าต้องเลือกทรงให้ถูกนะคะพี่ขา
จี้จะเป็นทองแท้เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนัก
นะคะเลือกทรงให้ถูกนะ
ศูนย์กรัมแท่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า
นี่เลย
มีไหมไม่มีเลยค่ะพี่รัก
สัญลักษณ์โอมลูกค้าขาสลักรอบวงกำไลนะคะลูกค้านะ
พี่รักจ๋าตะกร้าไม่มีเลย ศูนย์จุดศูนย์ห้า แม่ต้องขออภัยด้วยนะลูกค้านะอ่ะใครจะกดแม่กดตะกร้านี้ได้เลยใครจะเก็บแม่เก็บตะกร้านี้ได้เลยจ้ะ
ใครแขนเล็กกดทรงรีได้เลยลูกค้าจ๋า ใครแขนเล็กกดทรงรีได้เลยนะคะถ้าแขนอวบลูกค้าจ๋ากดทรงกลมนะคะลูกค้านะ
ใครที่สนใจลูกค้าสามารถกดด่วนๆได้เลยนะลูกค้านะตะกร้านี้ แม่จ๋าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
นะคะ ใครจะกดกดได้เลยนะลูกค้าจ๋า
แม่จ๋าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทจ้ะแม่แม่ ใครเห็นตะกร้าขึ้นแล้วลูกค้าจ๋ามากดมาเก็บไว้ได้เลยนะ โอ้ย ทำไมมันกดดินทอง
หนึ่ง ของพี่ใหญ่เหรอโทรไปที่หนึ่ง
อ่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะแม่จ๋าตะกร้าที่สามขอบพระคุณนะคะลูกค้านะขอให้เฮงรวยๆขอให้ปังๆจ้ะแม่จ๋า
สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆนะคะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะลูกค้าค่ะเข้ามากเข้าน้อยก็ขอให้เข้าจ้ะแม่แม่ใครที่สนใจแม่กดได้เลยนะ สามพัน บาทที่รักค่ะตัวนี้สามารถผ่อนผ่าน Pay Later ได้ สามพัน บาทคุณแม่จ๋าตะกร้านี้สามารถผ่อนผ่าน Pay Later ได้จากที่รักจากใครเห็นตะกร้าขึ้นแล้วแม่กดได้เลย
อ่ะ
แม่ถ้าเป็นทองหยดลูกค้าไม่ได้ราคานี้นะ
พี่จ๋าตะกร้านี้ลูกค้าจะเป็นกำไรโอมพระพิฆเนศหน้ากว้างขนาดสี่มิลนะคะลูกค้าจ๋าหน้ากว้างสี่มิลนะแขนเล็กใส่ได้แม่ถ้าใครแขนเล็กกดทรงรีลูกค้าจ๋า
วันนี้เนื้อทองนะลูกค้าขาเก้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะลูกค้าที่เขาบวกมา วันนี้เนื้อทองคุณแม่จ๋าบวกเก้าร้อยถึงหนึ่งพันนะ
ใครแขนเล็กกดทรงรีนะคะลูกค้านะ
ไม่เหมือนยายเตยไม่คืนเลย
ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ไม่ทำเลย
เออ ใครจะกดแม่กดใครจะเก็บแม่เก็บได้เลยเขาเก่งเขาเก่งใครที่สนใจลูกค้าสามารถกดสั่งด่วนๆได้เลยนะ
นี่ตัวเขาไม่ยกล้อ
แต่อุ้ยได้ของพันเก้าเหลือลดอยู่นะลูกค้า อ่ะแม่จ๋าที่รักจ๋าใครที่สนใจแม่กดได้เลย
เขายกล้อเดี๋ยวหน้าหงายเลย
ที่รักจ๋าแม่แม่จ๋าใครจะกดแม่กดได้เลยนะ บอกได้เลยว่าราคาดีมาก
พี่เกดก็
แต่กระบวนเสียงดังอะดิ
อุ้ยเขาไม่ได้เบิ้ลเขาเกือบตัดเลยเธอ
บอก
เออเขาลากเขาแบบสับเกียร์ไปอ่ะ อือให้อีกนิดนึงก็จะเสียงดังดุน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 
ถ้าเขาเบิ้ลก็จะเบิ้ลอย่างนี้
ถ้าถ้าออกไปงั้นคือบิดแบบว่าจมไม้อ่ะ
อันนี้เขา เขาออกตัวโดยที่เขาไม่ไม่ไม่ต่อเกียร์อีกอันหนึ่งไง
เออ
อืมถ้าเขาเบิ้ลก็จะเบิ้ลบึ้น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 อย่างนี้
ลากเกียร์ อันนี้เขาแบบว่าลากจนเกือบจนเกือบตัดอ่ะถ้าตัดเสียงถ้าถ้าถ้าตัดปุ๊บอะเหมือนเบิ้ลรถตัดแล้วจะเป็นเสียงมันจะ
เออ
อีกนิดเดียวจะไปขั้นนั้นแล้วนะ
ลูกค้าจ๋า
ไม่เคยเจอใครซิ่งขนาดนี้เลย
หาว่าลูกค้า สุดยอดแล้วออกตัวไงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อโอเค
อืมเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวบ้านวิ่งหนี
ทำเยอะมาไม่ทัน
อ่ะพี่เดี๋ยวไม่รู้
กลัวยายปลาวิ่งตาม
ไม่เดี๋ยว
กลัวยายปลาวิ่งกลับบ้านตามจำนะแม่หกพันกับพี่กระแต
ตะกร้านี้ลูกค้าจ๋าจะเป็นกำไร
แต่กลัวยายปลาวิ่งตามก็เลยอย่างเงี้ยกดชำระเงินไปทำไมอ่ะ
กดขาเปลี่ยนใจ
พี่ปาเข้ามาทำท่า
ทำไมถึงกดชำระเงินไม่ได้อ่ะ
ตะกร้านี้แม่จ๋าลูกค้ากำไรองค์พระพิฆเนศแม่หน้ากว้างขนาดสี่มิลลูกค้าจ๋า
ไม่มีปลายทางนะมีแต่พร้อมโอนนะลูกค้าจ๋ากับผ่อนผ่าน PayLater
หน้ากว้างขนาดสี่มิลนะคะพี่นะเป็นงาน free size ตะกร้าเนี้หนูจะบอกว่าแขนเล็กใส่ได้นะคะพี่พี่แขนเล็กใส่ได้นะคะพี่จ๋าแขนอวบใส่ได้แล้วก็แขนใหญ่ใส่ได้นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวนะ
ขอ อนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะลูกค้าถึงกดชำระเงินไม่ได้ ของน้องได้ปกตินะ
นะคะ
ของน้องได้ปกตินะ
แขนเล็กใส่ได้แขนอวบใส่ได้แล้วก็แขนใหญ่ใส่ได้นะคะตะกร้านี้นะก็คือถ้าพี่แขนเล็ก
ตัวนี้กดเป็นพร้อมเพย์ก็ได้น่าจะง่าย กดเป็นพร้อมเพย์ก็ได้ลูกค้าน่าจะง่ายนะลูกค้านะ
เลือกทรงรี
แม่จ๋าของหนูได้ปกติเลยที่รักจ๋า
สี่มิลทรงรีใส่ได้แน่นอนแต่ถ้าแขนอวบลูกค้าจ๋าหรือว่าแขนใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่ใครจะกดแม่กดใครจะเก็บแม่เก็บได้เลยนะลูกค้านะใครที่สนใจแม่แม่จ๋าสามารถกดสั่งด่วนๆได้เลยจ้ะแม่แม่บอกได้เลยว่าพาราจริงบอกได้เลยว่าพาราเลิศสองสลึงเท่าไหร่หรอสองสลึง
เลือกสี่มิลทรงกลมได้ใส่ได้ ใส่ได้ลูกค้าจ๋าใครจะกดกดนะใครจะสั่งสั่งนะ
น่าจะสามหมื่น สามหมื่นห้าลูกค้า
เข้ามาแล้วพี่จ๋าฝากขอจอขอใจด้วยนะคะลูกค้านะสั่งซื้อวันนี้ลูกค้าหนูจะส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะเป็นวันนี้ทุกบ้าน
อ่ะลูกค้าจ๋าแม่จ๋าสามารถกดชำระเงินได้ปกติเลยจ้ะ สามารถกดชำระเงินได้ปกติเลยจ้ะแม่แม่จ๋า
เอ้ยพรุ่งนี้
ใครจะกดแม่กดใครจะเก็บแม่เก็บได้เลยนะลูกค้านะใครที่สนใจลูกค้ากดด่วนๆได้เลยจ้ะแม่แม่
<laughs> วันนี้ตัดรอบแล้วค่ะแม่บ่ายสองแล้วเนาะบ่ายสองแล้วใช่บ่ายสอง อ่ะต่อมามาดูสร้อยคอ
บอก